วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคสมทบทุนการศึกษา แก่นักเรียนแพทย์ทหารที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ท่านสามารถบริจาคได้ 4 ทางเลือกดังนี้ ช่องทางการบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษา บริจาคผ่านบัญชี เงินบริจาคเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ธนาคารทหารไทยธนาชาติจำกัดมหาชน สาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เลขที่บัญชี 038-7-29820-1 จากนั้นขอความกรุณาส่งหลักฐานการบริจาคและรายละเอียด ผ่านทาง LINE เงินบริจาควิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า โดยสแกน QR Code นี้ เพื่อเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลการบริจาคของท่าน ลงในระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-donation รวมถึงจัดส่งใบรับเงินบริจาค และของที่ระลึก การบริจาคเพื่อการศึกษาของท่าน สามารถนำไปลดหย่อนภาษีประจำปีได้ 2 เท่า ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมแบ่งปัน และให้การสนับสนุนนักเรียนแพทย์ทหาร ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาที่ดี เป็นกำลังสำคัญที่จะร่วมผลักดันการแพทย์ และสาธารณสุขของไทย ต่อไปในอนาคต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 02 763 3578